สวัสดีครับ สวัสดี ตอนเย็นครับผม นี่ก็มาแนะนำ รถเข้าใหม่ครับ เป็นคลิปเรียวๆเลย แบบยังไม่ได้ทำความสะอาดอะไรมากมาย Ford Ranger Open Cab ครับ Hi-Rider XLS ปี 2013 ครับ เป็นตัวยกสูงโรงงานครับ ยกสูงโรงงาน เครื่องเกียร์ช่วงล่างดี สีโดยรวมสวย รถปี 2003 ได้ตัวยกสูงนะครับ กระจกไฟฟ้า แคปเปิดได้ พวงมาลัย power เบรก ABS แม็กสายลุย ขอบ 16 รถได้เดิมครับ ไม่มีชนหนักนะครับ สีสันมีเก็บมาบ้าง สีสันมีเก็บมาบ้างครับ แต่ไม่มีชนหนัก รถปี 2013 คันนี้ผมว่าจะตั้งราคาที่ 159,000 บาทครับผม 159,000 บาท รถอยู่ในตัวอำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่นครับ 0823060652 ครับ 0823060652 Line ID พุทธลักษ์ PHUTARAK ครับผม ภายในก็จะประมาณนี้ ผมยังไม่ได้ซักล้างทำความสะอาดครับ นี่ผมรีบเอามาลงขายก่อนเผื่อมีลูกค้า สนใจเอาไปเก็บล้างทำความสะอาดก่อน เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีครับสีสวย เดี๋ยวผมดูให้ดูห้องเครื่องกันครับ ห้องเครื่องประมาณนี้ครับผม ฝาหน้าเดิม AC อยู่ โลโก้ฟอร์ดอยู่ หัวน็อตไม่ขยับ ตัวนี้ก็ยังไม่ขยับเลย หัวน็อตตรง ไฟหน้าไม่ขยับ ไฟหน้าแท้ฟอร์ด น็อตแก้ม ซ้ายไม่ขยับ ฝาโปร่งน็อตฝาโปร่ง เสียงเครื่องยังดูดีครับผมยัง ดูสวยอยู่ เดี๋ยวดู รถไม่มีชนหนักนะครับ ก็ มีเก็บสีมาบ้าง โลโก้ฟอร์ดอยู่ ฝาโปร่งเดิม
คุยแล้วก็ตอบ แล้วก็เห็นตรงนี้ไหมคะ หาพี่จนกว่าจะเจอ
น็อตแก้มขวาไม่ขยับ โลโก้ฟอร์ด AC คานหน้าอยู่ครับผม สีห้องเครื่องดูสวยนะครับ ห้องเครื่องดูสวย ภายนอกดูดี สีดูสวย เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องครับ พอดีกุญแจผมไม่ได้หยิบมา เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องยนต์ เดี๋ยวดูก่อน เกียร์ว่างไหม โอเค เกียร์ว่าง เดี๋ยวนะ เปิดกุญแจ
ไม่ได้
เสียบเข้าไปสิครับ เดี๋ยว สตาร์ท นี่ เสียงเครื่อง ฟังดูดีนะครับ
ด้วยค่ะ
ไปดับเครื่องยนต์ให้ป๊าป๊าหน่อย 159,000 บาทครับผม โอเค ปิดประตูให้ด้วย ถอดกุญแจแล้วปิดประตูให้ด้วยครับ 159,000 บาท รถอยู่ในตัวอำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่นครับผม มาเบิ่งมาทดสอบขับได้ครับผม รถสวยขับดี สี มีฝากระโปรงซีดหน่อยนึงครับ สีฝากระโปรงซีดหน่อยนึง 159 เอาไปเก็บเองก็ได้ หรือจะให้ผมเก็บให้ก็ได้ครับผม 159,000 บาท สวยพร้อมใช้ หมายถึงว่ารถบ่ต้องซ่อมนะ คำว่าพร้อมใช้ผมคือบ่ต้องซ่อม แต่ว่าคันเอาตามสภาพนี้เลย คือสีบ่ต้องไปเก็บ ขี่ได้ แต่ถ้าเกิดว่าอยากให้เก็บให้เก็บได้ครับ ราคาคุยกัน หรือจะเอาไปเก็บเองราคาก็คุยกันได้ เนาะก่อนผมจะลงคลิปเต็ม ขอราคานี้ 159,000 บาท 082-306-0652 ครับผม รถอยู่ในตัวอำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่นนะครับอำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่นครับผม 082-306-0652 ครับ โจโจ้โกลเด้นคาร์รถสวยสภาพดีราคาสร้างตัวครับผม ช่องทางในการติดต่อก็เช่นเคยครับผม ช่อง YouTube Channel ช่องโจโจ้โกลเด้นคาร์ พิมพ์เป็นชื่อภาษาไทยได้เลยครับในช่อง YouTube ว่าโจโจ้โกลเด้นคาร์ครับผม Facebook ก็ชื่อโจโจ้โกลเด้นคาร์ครับ TikTok ชื่อโจโจ้โกลเด้นคาร์เหมือนกันครับผม อย่าลืมกดติดตามแล้วกด Subscribe ด้วยนะครับเผื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนลูกค้าได้ครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ